สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม ขบวนแห่นะคะ ยกยอพระครูบานะคะจำนวน 11 รูปนะคะ ซึ่งเดินทางมาจากหลายจังหวัดนะคะ รวมตัวกันที่วัดพระธาตุหนองจันแห่งนี้นะคะตำบลบ้านหนุนอำเภอสองจังหวัดแพร่นะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวชมวัดนะคะ ก็สามารถมาชมได้นะคะ หาไม่ยากนะคะ วันนี้นะคะก็มีการเตรียมงานเตรียมความพร้อมนะคะ เพื่อจะ เตรียมขบวนแห่ในช่วงเย็นๆนะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งนะคะในวันพรุ่งนี้ก็จะมีพิธี ต่างๆมากมายเกี่ยวกับพิธียกยอ ซึ่งเป็นพิธีดั้งเดิมนะคะ ที่ไม่มีที่ไหนจัดมาก่อนนะคะ ที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่จัดขึ้นโดยนำเอา วัฒนธรรมดั้งเดิมนะคะ เก่าแก่มา จำลองขึ้นนะคะ เพื่อ ทำเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมา ฟังรายละเอียด โดยคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพระครูนะคะเขาบอกว่าเมื่อสมัยพุทธกาลนะคะ พระพุทธเจ้าได้ทรงใช้จิตวิทยาในการปกครองพระสงฆ์สาวกนะคะ โดยการยกย่องผู้ที่ควรยกย่อง ป้องปรามผู้ที่ควรป้องปราม ดังจะเห็นได้จากทรงยกย่องพระสารีบุตร และพระมหาโมคคัลลานะ เป็นพระอัครสาวก ฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวา และทรงแต่งตั้งเอกคัทะ กล่าวคือทรงยกย่องพระสาวกอีกส่วนหนึ่งว่ามีความเป็นเลิศในด้านต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามกรณีดังกล่าวยังไม่ได้ถือว่าเป็นสมณศักดิ์นะคะ เมื่อพระพุทธองค์ทรงดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วนะคะ เพื่อสามารถสืบทอดเจตนารมณ์ของพระพุทธศาสนา พระประมุขแห่งประเทศต่างๆที่นับถือพุทธศาสนาจึงได้มี การพระราชทานสมณศักดิ์แก่พระสงฆ์นะคะ โดยปรากฏหลักฐานว่ามีการพระราชทานสมณศักดิ์และพัดยศพร้อมทั้งเครื่องประกอบสมณศักดิ์อื่นๆได้รับแบบอย่างมาจากประเทศศรีลังกาค่ะ สำหรับประเทศไทยนั้นระบบสมณศักดิ์ของพระสงฆ์ เริ่มมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ ในรัชสมัยพระมหาธรรม ราชลิไทยนะคะ พระองค์ได้โปรดให้ราชบัณฑิต ไปอาราธนาพระ มหาสามีสังฆราชมาจากประเทศศรีลังกา เพื่อให้ประกาศพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์ในกรุงสุโขทัย พระมหาสามีสังฆราชคงจะได้ถวายพระพรให้พระมหาธรรมราชาลิไทยทรงตั้งสมณศักดิ์ถวายแด่พระสงฆ์ตามราชประเพณีที่ถือปฏิบัติในประเทศศรีลังกาค่ะ ระบบสมณศักดิ์ในสมัยสุโขทัยไม่สลับซับซ้อนนะคะเพราะว่ามีเพียง2ระดับชั้นเท่านั้นค่ะคือ พระสังฆราชและพระครูนะคะพอมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาระบบสมณศักดิ์ได้รับการปรับให้มีระดับชั้นเพิ่มขึ้นเป็น3ระดับ สมเด็จคือสมเด็จพระสังฆราช พระสังฆราช คณะหรือพระราชคณะและพระครูค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะเป็นข้อมูลปรับปรุงใหม่นะคะปี พุทธศักราช 2567 นะคะโดยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคมนะคะ ก็ได้มีการ
ยิ้มทักทายได้นะเจ้าเดี๋ยวจะเป็น YouTube เนาะ
ลำดับเกียรติชั้นพัดยศดังนี้นะคะ
ไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ
อันดับแรกก็จะมีสมเด็จพระราชาคณะนะคะต่อมาก็จะมีพระราชาคณะค่ะ และ3ก็จะมีพระครูสัญญาบัตรค่ะ ซึ่งลำดับนี้นะคะมีลำดับมากกว่า60รายการนะคะ จะขอนำเสนอในรายละเอียดในคลิปต่อๆไปค่ะ
ทักทายหน่อย เรียนแล้วสวยละนุชสวยนุชเลย
สวัสดีค่ะ
ยกยอครูบา
ยกยอครูบาค่ะ
ครูบา ค่ะ พระ11รูปนะคะเอาเสียงดังๆเลยค่ะเสียงดังๆวัดพระธาตุหนองจันทร์อำเภอสองจังหวัดแพร่ประเทศไทยนะคะเนาะ ตามสบายเลย
สวัสดีเจ้า วันนี้เป็นนี่การเตรียมงานยกยอครูบาจากวัด11วัดเจ้าจัดตีวัดพระธาตุหนองจันทร์อำเภอสองจังหวัดแพร่เจ้า
วันนี้ก็ วันตีร่มเย็นนะเจ้า ตอนนี้ฝนกำลังโปรยมา เรียกว่าเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเจ้า
วันนี้เป็นวันดา เดี๋ยวก็จะมีขบวนแห่เจ้าขบวนแห่พระเถระทั้งหมด11ลูก
แห้งๆมาหน่อยแห้งๆหน่อย
จากหัววัดต่างๆ
ไป เจ้าตามหัววัดต่างๆ ไปเวทอำเภอสองเจ้า
สวัสดีเจ้าอันนี้มาจากไหนนะเจ้า
จากบ้านวังหงส์เจ้า
บ้านวังหงมากันกี่คนนะเจ้า
มาหลายลำเจ้า
หลายกันรถ
4-5 ลำเจ้า
โอ้มากัน4-5 ลำรถเยอะเลยเนาะ
มาหา
มาหาพระครูบา ของวังหงมีกี่รูปนะเจ้า
ลูกเดียวเจ้า
อ๋อมารวมสนุกยกยอตัวเองนะเจ้า
ยกยอหมาย
เจ้า
ยกยอสมณะ
หนึ่งรูปเนาะเจ้า เดี๋ยวไปใส่ทีหลัง ใส่ภาพทีหลัง
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศภายใน โบสถ์นะคะซึ่งจะใช้ทำพิธีในวันพรุ่งนี้นะคะช่วงนี้ฝนตกแรงมากเลยนะคะมากับความชุ่มชื้นนะคะ จะบอกว่า11รูปที่มาเนี่ยวันนี้ถือเป็นเลขมงคลมากๆเลยนะคะอันนี้เป็น บ่อน้ำจาก23วัดดังเลยนะคะแล้วก็วัดในอำเภอ2อีก11บ่อค่ะ เป็นน้ำพุทธมนต์นะคะ ที่จะใช้ประกอบพิธีใน วันพรุ่งนี้นะคะ
โอ้ ดอกไม้ผ้าลุหมด
ตอนนี้ฝนเริ่มหยุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศข้างนอกนะคะ เพื่อ ดูการเตรียมความพร้อมของขบวนรถที่จะนำออกไปแห่รอบอำเภอ2เลยค่ะ
เลยชุดสวยๆนะคะชุดสวยๆชุดสวย
ที่เห็นนี่ก็เป็นพี่น้องไทยใหญ่นะคะที่เดินทางมาจาก
ชุดสวยค่ะ
เชียงตุงนะคะ ที่เป็นที่เคารพนะคะ ของ ท่านพระครูท่านเจ้าอาวาสวัด
วัดพระธาตุหนองจันค่ะ
วัดพระธาตุหนองจันวัดลูกเกียงตุงมาค่ะมายังที่วัดพระธาตุหนองจันค่ะ
พระธาตุหนองจันทร์นะคะ ท่านครูบามานพ ติขุวีโรนะคะ
อ่า
เพราะว่า
ขอบคุณ
ท่านได้
ขอบคุณจ้า
เป็นผู้สร้างนะคะ
ไข่ข้าวชีวิตค่ะ
วัดแล้วก็พระพุทธรูปนะคะให้กับทางพี่น้องทางเชียงตุงนะคะจึงได้รับการเคารพนะคะนับถือแล้วก็เวลามีงานนะคะ พวกเขาก็เดินทางมาจากที่นู่นกันเลยนะคะ
ปลานิลทอดนะคะอุ้ย
มาช่วยเหลือให้ความ
ชุดผสม
ช่วยเหลือสนับสนุนนะคะอย่างเต็มที่นะคะ ค่ะไปดูงานกันโดยทั่วๆไปกันเลยค่ะ
ชุ่มฉ่ำ
ถ่ายรูปเหรอ
อาจารย์ไขมา
อ๋อ
และขอพรมีองค์พระ มหาเจดีย์ เชิญชมเวียนนอทิศไกรสอนมีพระธาตุ ประสาทพรนอตามคำวอนคำภูมิใจ
กรรมการก็มาฮ้อนกันเนาะ
อีกองค์พระปฏิมาเด่น
อ๋อโมแฮ
ขาวสดใส
นั้น
สูงสง่า
คนออกมานี่แล้วกั
เห็นหน้าแต่ไกล
นออกแล้วนะ
ถ้าพระองค์ใส พระมือนางปฏิมากรรม นะ ปฏิมากรรม
ขอเชิญทุกท่านนะครับที่จะไปล่องแพนะครับ
นร ลือชา พระยกเขียว สุดนองดงามสลักลายตามเป็น
เอาตัวก้นเขาเขาก็มาหันเขาอ่ะ
เดี๋ยวโสด้วย
เดี๋ยว
มาด้วยกันเนี่ย
เอาไปเลยไปเลย
เอาเบิดก่อนเจ้า
น้องผู้โสอยู่ไหนนี่เจ้า ลายนี่เจ้า ยายยายยายรถนะยายยายรถยาย รถ
ที่เราเป็นขึ้น ที่วัดพระธาตุหนองจันทร์นะแล้วก็แต่ที่เป็นต้นไปนะครับ นั่งวันที่3กันยายนก็พิเศษนะครับเพราะนั้นจะเป็นการลงไปนะครับเชิญท่านผู้ที่ ท่านผู้ที่ ได้ จากปากแพร ช่างลงตัวที่วรทิพย์นะครับ เจ้าคณะวัดชุดขายนะครับเจ้าคณะตำบลบ้านโป่งเจ้า อาวาสวัดช่องลมนะครับ ขอพระบาท
นู่น
ถามแบงค์ร้อยใส่ก่อน
อ๋อ
เขาจะได้หันแหละ
ไปในตลาดเลยเจ้าไปในตลาดเลย
หน้ามาหน้ามา หน้ามาพอเอาไม่ยาเขาเอาเงินใส่ขันกับแป้งนี่นะเอาแป้งน้ำใส่
ใจเย็นๆใจเย็นๆ ไปตลาดก่อนเจ้า โอ้ยโอ้ย
ลำบงไอ้หน่อยลำบง ลำบงลำบง
เอาไป
ลำบงอ่ะลำบงอ่ะสุ่มลำบงไอ้
บ้านเปิดเด้ ทำบุญด้วยค่ะทำบุญด้วยค่ะ น้ำหน้าน้ำหน้าจะเลี้ยงต้องน้ำเขาไป หมู่บ้านวน หมู่บ้านวนปนหมวด หมู่บ้านวนหมู่บ้านวนปนม่วน อ้าว เฮงๆรวยๆ เอาถ่ายแม่ค้ากันถ่ายแม่ค้าถ่ายแม่ค้า ครูบา11รูปเลขเฮงๆนะคะ ต้องบอกว่า11รูปนี่เลขมงคลนะ11รูปอ่ะ11รูปเลขมงคลเจ้า จักมาแล้ว กินยังกันกินยังกันเจ้า โอ้กินข้าวนมกันอร่อยอร่อย
คนที่จะเป็นพระรูปใดที่จะเป็นได้แต่เป็นว่าต้องแตกฉานเจริญในธรรมนะครับทำคุณงามความดีเนี่ยนะครับ อยู่ในศีลในธรรมอย่างเคร่งครัดคุณงามความดีนี่ก็ต้องเอ่ยถึงคุณงามความดีนี่นะครับ ต้องสร้างอย่างหลวงหลายเลยไม่ว่าจะเป็นคุณงามความดีต่อ คณะศรัทธาและต่อวัดเองนะครับและการได้กล่าวเนี่ยนะครับที่ได้เป็น ท่านเป็นผู้มีวาสนาเป็นคนที่เป็นผู้มีบารมีนะครับ บุญวาสนาบารมีถ้าพระองค์เจ้าได้บวชในที่นี้เทวดาพิเศษก็เกิดยกย้อสมณศักดิ์เนี่ยบุญวาสนาเรานั้นก็จะได้
น้องบูพาก็จะปึงตามาจับใจอาย นางน้องนั้นอยู่ทางไหน